เฮ้
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เฮ้ เฮ้ดึกดื่นค่ำคืนฉันไม่หลับไม่นอนดึกดื่นค่ำคืนฉันออกมาหาปลาดึกดื่นค่ำคืนฉันมากับฉมวกคู่ใจที่มีชื่อว่าฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับวันนี้ผมออกมาหาปลาแทงปลาแทงกบแทงงู ได้อะไรก็เอาอันนั้นได้อะไรก็เอาอันนั้นเอาไปทำกับข้าว ในมื้อเช้า เป็นวิถีชีพชีวิตของเรา ชาวอีสานบ้านเกิดของเฮาเย่ เย่ <laughs> แบบบ้าๆมั่วๆครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาแทงปลาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยฉมวกของผมเองครับฉมวกค่ายผมเองครับคิดค้นขึ้นมาเองครับฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับเป็นฉมวก safety นะครับพ่อแม่พี่น้องสามารถถอดประกอบได้นะครับถอดประกอบได้เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ในเมื่อเราไปแทงปลาอะไรอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็ถอดใส่ไว้ใต้เบาะได้นะครับอ่ะมาดูฉมวกของผมครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับพี่น้องนี่ครับฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับนี่ครับถอดตัวนี้ได้เด้อพี่น้องโอ้ นะครับถอดได้นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถไว้ใต้เบาะหรืออาจจะสวมท่อ PVC ก็ได้ครับนี่ครับเราก็ถือไปแต่ด้ามครับปลอดภัยครับ ฉมวกค่ายของผมอ่ะพี่น้อง วันนี้จะได้ปลาอะไรจะได้กบหรือจะได้งูรอติดตามชมไปกับช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าผลงานจะได้อะไรมามั่งครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ อะไรมาแล้วผู้ชม โอ้หลุด อุ้ย นึกว่าไม่โดน ดูครับดูครับ นี่ครับ เฮ้ เฮ้ เฮ้ออกมาหากินในค่ำคืน ฉันมาหาปลาที่กำลังจะบืนและได้กบที่ตัวลื่นๆวันนี้ฉันได้ปลามันมีปลาช่อนและได้กบ ที่ดูแล้วมันสะออนเป็นกบนา เป็นกบนาสีเหมือนพังพรจะออกน้ำตาลโอ้โหมันสะออนเย่ เย่ <laughs> โอเคครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับผลงานนะครับก็ กบนี้ผมจับเอาครับไม่ได้แทงเพราะว่า เราจะเก็บสามารถเก็บไว้ได้หลายวันนะครับนี่เป็นกบนาเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ครับก็ตัวใหญ่อยู่เด้อครับแล้วก็ปลาช่อนนี่ครับตามขนาดนี่ครับไม่รู้ว่าได้กี่ตัวครับเนี่ย1 2 3 4 5 6น่าจะ6ตัวนะครับ นี่ครับหาอยู่หากินนะครับกับ ฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องในข้อความก็ทักเข้ามาครับนะครับ ทักเข้ามาได้ครับในราคาย่อมเยาซื้อครั้งเดียวใช้ได้ ตลอดชีพครับซื้อครั้งเดียวใช้จนเมียเลิก10คนก็ยังไม่พังครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอเคครับพ่อแม่พี่น้องนี่มันดึกดื่นแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนและจะเอาปลาแล้วก็กบไปเก็บไว้ทำกับข้าวในรุ่งเช้า นะครับพ่อแม่พี่น้องนะขอลาไปก่อนนะขอบายนะขอบายพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ อย่าลืมมากดติดตามแล้วก็สับตะไคร้โยโย <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
วัดพระมีปรึง เกลียนพระโนสารา โนรูโซเซนเรียนนา ปาตานจะเรียนกีตา จับเปียเส้นกรบเรียน ขมาดยัวสันเกินเมียน ได้แค่น้องยัวใจ